ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกันแล้วกับรายการซากเบื่อยันเรือรบนะครับผมลุงพงศ์ครับข้าวเรื่องครับ วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการมงการเมืองอะไรครับวันนี้จะมาทำงานนะครับ แล้วก็จะมาค่ายข้องด้วย นี่ครับเครื่องตัดหญ้านะครับวันนี้ผมจะมาตัดหญ้า ตัดหญ้าข้างลักบานนะครับตอนนี้ฝนตกทุกวันหญ้าก็รกอะไรละบริเวณบ้านนี่รกมากนะครับ ทีนี้ไปซื้อเครื่องตัดหญ้านี่มาแต่ทีนี้ตัวผมเองนะครับจอบซี่จังหวะผมซื้อมาแล้วซ่องเครื่องแล้วก็ตอนนี้พังไปแล้วถ้าเราใช้ดีๆพังไหมมันก็ไม่พังหรอกแต่บังเอิญผมไม่
เดี๋ยวเขียน
ไอ้เมียนะครับเมียไปตัดเมียก็เขาไม่เคยทำนะ
นี่ครับตอนนี้พังไปแล้วนี่ก็คือเครื่อง
เขาไปตัดต่อเนื่องยาวๆทำให้เครื่องนกไปเลยครับซ่องเครื่องเดี๋ยวจะไปถ่ายดูว่าเครื่องนก
มันแท่ง แต่ทีนี้นกไปเลย อันนี้ดึงไม่ได้
ว่าผมเนี่ยตังกองยังไงมั้งผมเห็นว่ายี่ห้อเนี้ย
ดึง ดึงไม่ได้นะผมจะลองซ่อมดูนะครับ
มันน่าจะดีกว่ายี่ห้อก่อนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับราคาเครื่องพันกว่าบาทเหมือนกันนะครับราคาพันแปดร้อยตัวนั้นตัวนึงแล้วอีกตัวนึงนะครับซื้อก่อนนะครับยุคที่ว่าซี่จังหวะกำลังมาไม่ไหมนะครับ
แต่ว่า ตีไว้ก่อน ถ้ามีโอกาสจะไปซ่อมซ่อม นี่ดึงไม่ได้ ดึง ดึงไม่ได้นะผมจะลองซ่อมดูนะ แต่ว่า
นั่นก็เครื่อง
ตีไว้ก่อนถ้ามีโอกาสจะไปซ่อมซ่อม
โนเนมเหมือนกันแต่ว่าราคาสามพันนะครับตอนนั้นนะ ผมซื้อตอนแรกสามพันแล้วก็แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่หลายปีนะประมาณสี่ปีได้แล้ว มันมาพังขามือเมียผมเองนะครับ <laughs> จริงๆก็บอกว่าถ้าคุณจะใช้ของเนี่ยคุณจะใช้ของที่มียี่ห้อสักนิดอย่างเช่นว่า ยี่ห้อดังๆใช่ไหมที่ว่าอะไรโรบิน วันด้าอะไรพวกนี้ผมเห็นว่ายี่ห้อเนี้ยเอ๊ะราคาอยู่ประมาณพันกว่าบาทแต่ว่าผมสังเกตดูมันมียี่ห้อก็ก็กลาเขียนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ก็กลาเขียนยี่ห้อของเขานะครับทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงหัวนะตรงหัวด้วยนะครับ แล้วก็ เนี่ย ก็จะเขียนยี่ห้อด้านล่างด้วยท่านผู้ชมมาดูนะมาดูมาดูด้านล่างนี่นี่เราถ่ายกันเห็นเลยว่าเนี่ยคือเขามียี่ห้อผมก็เลยกล้าซื้อตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งพันกว่าบาทเครื่องนี้ผมใช้ไปแล้วประมาณสามวันแล้วนะครับตัดข้างๆบ้านมั่งในสวนข้างๆบ้านมั่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปตัดล่างบ้านถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะครับผมก็จะปักตะกร้าไว้อยู่ด้านหลังสายมือท่านผู้ชมนะครับเราไปคลิกดูนะครับนี่ยี่ห้อนี้ คือที่ว่าผมมาบอกต่อเนี่ยเพราะว่าผมเองผมคิดว่าน่าจะดีกว่ายี่ห้อที่ผมเคยซื้อมาก็กลาปั๊มยี่ห้อนะครับนี่ก็กลาปั๊มปั๊มยี่ห้อเราก็ดูนะครับดูมือจับดูวันนี้ ก็ทำดีแหละถือว่าโอเคนะแล้วมาดูตรงนี้ นี่ของเขาก็มียี่ห้อของเขาด้วยแล้วก็ก็บอกว่าตัวนี้เป็นระบายความร้อนด้วยนะแล้วก็มีตัวกัน นี่ อ่ามีตัวกัน กันหญ้าก็ไปพันในนี้นะครับตัวนี้แต่ว่าอาจจะมีเสียงดังมั้งนะนี่ก็บอกมา โอเคนะครับนี่ยี่ห้อเขาไป ผมก็เลยกล้าที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าถือว่าสินค้าน่าจะโอเคอยู่นะถึงทีนี้นะครับตรงนี้ นี่ อันนี้ไส้เดี๋ยวก็ให้มาเลยนะครับนี่ก็แท้มาเลยไส้เนี้ยเป็นไส้สะพายแบบ ลายสก๊อตด้วยนะ นี่กลองแบบนี้ง่ายๆอ่าลักษณะแบบนี้ แต่ว่าของผมเองนะคือแบบนี้ ไอ้ตัวนี้ก็แทบมาถ้ามาใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีแต่ว่าอีกแนะนำอีกแบบนึง นี่ครับ นี่แบบนี้เหมือนกันนะครับ เครื่อง ก็เรียกว่าสายสะพายแบบ นี่เดี๋ยวใส่ดู อืมแบบนี้ผมชอบปากว่านะ แบบนี้จะชอบเพราะว่าเราไปครับมันมันรู้สึกว่ามันรัดตัวเราแน่นดีนะครับ นี่มันมีสองด้านสองสองข้างไป นี่คือด้านล่างไปนี่ โอเคเดี๋ยวมาใส่ดูนี่มากับจุดของเขานะครับแล้วก็ใส่แบบนี้เลยนี่ผมใส่กับตัวนี้ นี่แล้วก็เสียบแบบนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วอ่านี่ ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวไปตัดหญ้ากันดีวะ ใส่แบบนิดนะครับ นี่ครับหญ้าล่างบ้านนี่ รกมากเลยเอามาดูตรงนี้ครับ เครื่องนี้ก็บอกว่าถ้าเครื่องเย็นนะครับวิธีใช้นะครับเดี๋ยวดูนิดนึง วิธีใช้เนี่ยตรงนี้ถ้าเครื่องเย็นเนี่ยก็จะปั๊มน้ำมันนะครับเห็นไหมปั๊มน้ำมันให้มัน เต็มไส้ก่อน แล้วก็ถ้าเครื่องเย็นนะครับก็ดึงโชคขึ้นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ต้องเอาลงนะครับตรงนี้สวิตช์เนี่ยอย่าลืมนะครับ สวิตช์เนี่ยต้องเอาลงแบบนี้ อ่า แบบนี้คือคือปิดนะครับนี่ปนี้เปิดซึ่งตัวนี้สตาร์ท อ่านี่คือจะติดแล้วนะครับเอาโชคลง ซึ่งเดี๋ยวจะติดทันที เห็นไหม เอาละเดี๋ยวไปตัดหญ้าให้ดู โอเคนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาเป็น สนใจเครื่องตัดหญ้าตัวนี้แล้วก็พวกสายสะพายแบบนี้นะครับสายสะพายแบบ ขาดไล่สองข้างนะครับผมเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าใช้ดีนะครับ คือมันสามารถประคองตัวเราได้สบายเลยโดยที่ไม่ได้เจ็บไหล่เจ็บบ่านะครับท่านผู้ชมสนใจครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้หรือไม่ก็อยู่ในช่องคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ